ประเด็นคือเรื่องของซาลาห์เนี่ยค่ะ ตอนนี้ ตลาดซาอุปิด วันนี้วันนี้อะไร วันนี้ปิดวันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็มองว่าการย้ายทีมของซาลาห์ในตอนนี้เกิดขึ้นยากแล้วล่ะ
อืม
แต่ ไออนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่แน่
อืม
นะคะ อย่างฟาวเลอร์เองก็มองว่าซาอุดีอาระเบียอยากได้ใครต้องได้ เขามองว่าสุดท้ายมันอาจจะพุ่งไปถึง สามร้อย ล้านปอนด์
อืม
แต่ ก็อีกหลายๆฝ่ายเขาก็มองว่าจะขายคงขายไม่ได้หรอก แต่ล่าสุดซาลาห์มีชื่อ แล้วต่อข่าวนี้เลยได้ปะ แล้ว มีชื่อในบัลลงดอร์ shortlist นะ ก็คือเป็นรายชื่อนักเตะที่
อืม
เหมือนกับว่าเอ่อก็บัลลงดอร์รอบนี้เขาเลือกนอมินีใช่
เข้านอมินี อ่า ครับ
นะคะ ก็ nominate เป็นบัลลงดอร์
อืม
นักเตะที่มีลุ้นบัลลงดอร์แต่ว่า เดี๋ยวมันก็ต้องไปตัดอีกนี่
ใช่ครับก็เหลือจนเหลือสามคน
อันนี้เป็น list ใหญ่ อันนี้เป็น list ใหญ่
ครับ
นะคะ ส่วนเรื่องของการขาย ซาลาห์เอาจริงๆเนี่ยก็ยังวันนี้วันนี้วันสุดท้ายถ้าปิดตลาดปิดวันนี้จริงนะ คิดว่า ตลาดรอบนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายแน่นอน
อืม
แน่นอนเถอะแน่นอนเถอะ
ครับ อืม
แต่มันมีข่าวผู้ชม
เออ แล้วเรื่องเนี้ย
ทำไม
อันเนี้ยผมก็เป็นคนชอบข่าวต่างประเทศนะ
อ่ะ
ก็พอรู้กันอยู่ว่าเขามีปัญหาเรื่องการทูตเนาะ
ขออภัยค่ะ
แต่ว่ามันซีเรียสขนาดนั้นเลยไหมครับ อียิปต์กับซาอุอะครับ
มันก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าดิวมันจะส่อล่มเพราะปัญหาการทูตล้วนๆหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกดิวนี้เอาจริงๆมันเกิดขึ้น
อืม
ได้ยากในฤดูกาลนี้
เป็นเรื่องของเหตุผลฟุตบอล ซะมากกว่า
ถูก
อืม
อื่นๆเนี่ย อื่นๆเป็นเรื่องที่เทียบเขาเรียกสื่อก็พยายามหามาเป็นข่าวเคียง
คือไม่ได้ถึงขนาดแบบโหรัสเซียยูเครนอะไรขนาดนั้นนะนะใช่ไหม
ๆใช่ใช่
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะครับ
ใช่แต่ว่า
ใครทราบเรื่องอียิปต์เอ่ออียิปต์นะฮะขอขออภัยอียิปต์กับซาอุดิอาระเบียเนี่ยส่งมาบอกหน่อยได้ไหม
อืม ค่ะ เขา เขามีปัญหากัน คือเขามาขัดแย้งกันมาเป็นสิบปีแล้ว ก็คือเป็นเรื่องของตอนนั้นเนี่ย มันมีโอ้โหการประท้วงปิดล้อมสถานทูตซาอุที่เมืองใหญ่ของอียิปต์ทั้งไคโรทั้งอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่าใช่ ใช่เขาเคยปิดล้อม แต่มันนานมาแล้วไม่ใช่เหรอ
คือตอนนั้นซาอุดิอาระเบียเนี่ยไป ขังนักกฎหมายสัญชาติอียิปต์
ครับผม
ก็มีข่าวมีแบบเรื่องของแบบโหแต่มันก็หลังจากนั้นเนี่ยนานมาแล้วค่ะ มีการพยายามที่จะประสานความสัมพันธ์ของทั้งสองชาติกันเรื่องของการพยายามทำเขาเรียกทำโครงการดีๆสนับสนุนเงินทุนการศึกษาอะไรก็ว่าแต่แต่มันก็ยังเป็นอะไรที่มีความครุกรุ่นกันอยู่
อืม
ประมาณนั้น แต่อย่างที่บอกอะ ดิวนี้
อันนี้ไม่น่าจะแรงขนาดนั้นเนาะเออน่าจะเป็นเรื่องฟุตบอลแหละ
ไม่น่าจะแรงขนาดนั้นดิวนี้ถ้าจะไม่เกิดไม่เกิดเพราะว่าคล็อปไม่ขาย
อืม
แต่ฤดูกาลหน้าไม่รู้แล้วนะ
เหมือนแรกๆอ่ะคนจะย้ายไปซาอุชอบติดปัญหาบอกศาสนานู่นเนี่ยโอ้โหย้ายไปทั้งนั้น
ใช่
<laughs> เขาก็ปรับตัวได้ไม่มีปัญหาอะไร
<laughs> ก็เดี๋ยวเขาอยู่เมืองข้างๆก็ได้